สวัสดี FC ที่นะครับผม EP ที่ 2 นะครับผม ตอนนี้เอาแผ่นสังกะสีลงนะครับผม อยู่กับซอนโจ้สายลุยทำยูทูบนะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เอาแผ่นสังกะสีลงนะครับ นี่นะครับผม คือเอาแผ่นสังกะสีลงนะครับ เราจะได้เอาง่ายนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เอาแผ่นสังกะสีลงนะครับผม ซอนโจ้สายลุยทำยูทูบนะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับผม ซอนโจ้สายลุยทำยูทูบนะครับผม ตอนนี้ก็คือการเอาแผ่นสังกะสีลงนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ทำมาแล้วก็คือทำบ้านบ่าวน้อมนะครับผม ลูกเดี่ยวนะครับผม เลี้ยงลูกนะครับผม ใครมาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ โจ้สายลุยทำยูทูบนะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
มันมีไอ้ FC ที่ใจดีนะ เพิ่นสนับสนุนมานะ แต่ว่าบ้านที่ไม่มีโอกาส
สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ผมอยู่กับซอนโจ้สายลุยทำยูทูบนะครับ ตอนนี้ก็คือการเอาแผ่นสังกะสีลงกันนะครับผม แล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ช่วยไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อยู่กับซอนโจ้สายลุยทำยูทูบนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม คือตอนเอาแผ่นสังกะสีลงนะครับผม
บ่ได้มีประตูนะครับ บ่ ประตูธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่าที่ไอ้รูปแบบเพิ่นน่ะ มันจะต้อง
โจ้สายลุยทำยูทูบนะครับผม สวัสดี FC น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับผม ใครมาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ เอามาไว้นี่ก็ได้นี่พี่ ไฟเบอร์นะครับผม คือนี่นะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่กับซอนโจ้สายลุยทำยูทูบนะครับผม ใครมาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
มาแต่สกล
มาแต่เตาครับ
โอ้แต่เตานี่เนาะ
เตางอย
ร้านไหนเนาะเตา
ร้านเตาเหรอครับ
เตาเลยบ่
ครับ มีร้านเดียวเหรอครับ
ของมาส่งเลยนะครับ ตอนนี้ กัปตัน ของมาส่ง นี่มาเอาตำลังเพื่ออะไรนะครับ ตอนนี้ มาแล้วไปไหน เอาก่อนด้วยเลย เออ นายไม่ดีก็มา
โอเค
สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะ
ของเข้ามาส่ง
มาถึงก็สุดอึ้งทึ่งเสียว
มีเสื้อด้วยนะ
นะ มาถึงแล้วนะ FC
มาถึงแล้ว
รถขนเหล็ก โอ้โห เราก็พยายามขับเร็วที่สุดแล้วให้ทันนะ FC มานานหรือยังนี่
ถึงกับต้องลากรถไฟฟ้ามา
สักพักครับ ลงของเสร็จพอดี
ลงของเสร็จพอดี
10 นาทีได้เนาะ
15 นาทีเนี่ยครับ
ประมาณ 15 นาที
ได้ครับผม
นะ ประมาณ 15 นาทีนะ FC ท่านนะ
ตอนนี้ก็กลับมาจากกินข้าวเที่ยงนะ
อันบิลนะ บิลอยู่ไหน บิล
บิลอยู่นี่ครับ
บิลอยู่นี่
มีคนเซ็นรับหรือยัง
ยัง
ทางมาส่งแล้ว
อ่ะ พี่นายลายมือสวยเซ็นรับ
พี่นายเซ็นรับ
เก็บเงินปลายทาง
ฮะ
เก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทางเหรอ
ไม่หรอมา
เก็บเงินปลายทาง
ครับผม
เอาไงอะเรา
เขาฝากเราคนละ 100 เองนะ
เขาให้ผมมา 40 บาทเองนะ อันนี้สงสัยจะได้โอนจ่ายตามหลังนะ หรือไม่ก็ โอนติดต่อยังไงวะ คลื่นก็ไม่มีอีก
คลื่นก็ไม่มี
ไปสั่งครับเนี่ย
เนี่ยมาต่อย เดี๋ยวเขาโอนไปที่ร้านก็ได้มั้ง
เขายังไม่กลับมาครับ
ไม่ไปสั่ง
ไปในเมืองครับ เมืองสกล
มีเบอร์เขาไหม
นี่
โอ้ นี่ นี่
เออ โทรเนี่ย
โทรไม่ติดได้
สัญญาณบ่มีได้ครับ อยู่นี่
ไม่มีสัญญาณนะ
ไม่มีสัญญาณ
ไลน์ให้น้องใหม่ ไลน์
บ่มีคลื่น
ไลน์ไม่ได้ ตรงนี้สัญญาณไม่มี
สัญญาณไม่มี
ถ้านั้นก็มีปากกาครับ เซ็นรับ เดี๋ยวผมออกไปหน่อยหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมไปเคลียร์กับเจ๊เจ้าของร้าน
ครับผม
ว่าให้โทรเข้าเบอร์นี้ แล้วให้เขาคุยกัน อย่างเข้าไปในเมืองก็ให้เขาแวะ หรือว่ายังไง
ครับผม
แล้วพวกผมก็จะรอ ถ้าไม่งั้นผมก็จะได้กลับมาใหม่
โอเค ได้ครับ
โอเคครับ
เซ็นรับก่อน
แต่ถ้างั้นก็เซ็น
ได้ก้า
ช่างเซ็นรับ
มา เอาปากกามา
พี่นาย
พี่นาย
คนตัวหนังสือสวย
ยอด 18,000 มา เอาปากกามา ไหนปากกาล่ะ
เดี๋ยวว่าจะบ่มีใบมีปากกา
ผมก็ไม่มีปากกาเหมือนกัน
ไม่มีปากกา
ไม่มีอะไรเลย
เอ้ย
18,000 ใน FC แสดงว่าแม่มาต่อยกดอันเอาเงินออกมาเป็นเงินสดนะเนี่ย ก็เลย
เดี๋ยวแล้ว หรือว่าเราต้องแวะเข้าไปให้เนาะ ขากลับ
อาจจะเจอกันเพราะว่าเขาก็กำลังขับรถกลับมานี่
อ๋อ ครับ
คนที่ไปสั่งของนะ
ผมว่าแกไปถอนเงินด้วยแหละวันเนี้ย
สงสัยไอ้เนี่ยนะครับ แต่ถ้างั้นผมออกไปช่วงมีคลื่นก่อน เดี๋ยวผมจะไปคุยกับเจ้าของร้าน
ครับผม
พี่นายเซ็นรับไว้ก่อน
พี่นายเซ็นรับไว้ก่อน
โอเคครับ
เซ็นรับไว้ก่อน ก็เดี๋ยวแม่มาต่อยก็คงจะเจอกันระหว่างทาง
ครับผมครับครับ
อืม
ให้ประสานกันอีกที ตอนนี้ต้องขับไปที่กกตูมก่อนมันถึงจะมีคลื่น
ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมไปที่กกตูมกันก่อนครับ
ครับแล้วก็โทรประสานกันเอา
ครับผม
โอเคครับผม
โอเคครับ
อยู่ตรงนี้โ
ก็
ถูกไปติด
ทรอะไรไม่ได้เลย
ต้องไปหาเน็ตอย่างเดียว
ก็บินยังไม่ได้เอามานะ เดี๋ยวรอเขาประสานงาน
อืม
นะ อันคันน่าจะต้องจอดรอกันอะ
มันมีบิน สำรองอีกอันหนึ่งครับ
ว่าเอาบินมาก็ได้ เอาบิน
ไม่มีบินสำรองกับไอ้
อยู่ที่เขา
อ๋ออยู่ที่เขาใช่ไหม
อยู่ที่ช่างพง
อยู่กับ
อืม
เนี่ยแม่อะไรเนี่ย
แม่มาต่อย
อันหนึ่งครับผม
โอเค โอเคถ้างั้นก็
แต่ถ้าไงบินไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมยังไงถ้าคุยกับเจ้าของร้านได้
มีบิลสำรอง
อันนี้เช็คยังไหมของนี่มีคนเช็คหรือยัง เออเช็คของกันก็ได้
ยังไม่มีใครเช็คเลย
ยังไม่มีใครเซ็ก
เอายังไม่มีใครเช็คบ่
ครับ
หลังคาอะไรก็มาแล้วเนาะ
ไหนเช็คของกันนิดนึงก็ได้
เออมาเอ้า จะได้ให้ FC เขาไอ้ดีครับ
เออเช็คของกันก็ได้
เดี๋ยวผมมานี่
เผื่อ มีปัญหาอะไรได้จะได้ไม่ต้องกลับมา
แผ่น 11แผ่นครับ
เดี๋ยวแผ่นเนาะ
หลังคา 11แผ่น
ครับผม ตะปูเหล็ก300เดี๋ยวผมไล่มาตามบินเลยนะครับ
ครับ
ปูเหล็ก300แล้วก็กล่อง2คูณ1 14เส้นครับตัวนี้
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
เฮ้ยทำไมใช้ GoPro ถ่าย
อ่า
14เส้นครับ
ครับ
แล้วก็3คูณนิ้วครึ่งเหล็กใหญ่เนี่ย
อืม
11เส้นครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ครับ
ครับผม
11ไม้ฝาครับ ไม้ฝาอยู่โน่นครับ
นี่นะ
ไฟอยู่นู่น
ไม้ขวา6คูณ4 4แผ่นครับ ตัวนี้ 4 แผ่น
6 คูณ 4 4แผ่นเนาะ
อ๋อนี่คือสี
ครับผม 1 2 3 4
ทำไมไม่เอาโทรศัพท์ถ่าย
ครับ
6คูณ3 5แผ่น1มัดครับ1มัดมีอยู่5แผ่น
โอเคครับ
ครับผมแล้วก็หน้าต่าง2ครับ
โอเคครับ
โอ้หน้าต่างก็มาแล้ว
หน้าต่างสอง
ครับผม
หน้าตาก็มาแล้ว
หน้าต่าง2แล้วก็ มี ครีมหนีบสายดิน1ตัวนี้นะครับ
อืม
สีสเปรย์บอล1
กินดิบสายดิน
สี
อืม
แล้วก็ใบตัด1ใบตัดใหญ่14นิ้ว
อืม
และใบตัดเล็ก5นิ้ว
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับโจ้สายลุยทำยูทูบนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคร
4นิ้วนี่ 5 แผ่นครับ เนี่ย 5 แผ่น แล้วก็ตะปูไม้ฝา 100 ตัวครับ เรียบร้อยครับแขนเสื้อ 5ตัวครับ
ับ
โอ
ครับผ้
ห้าสหายพอดีเลย
มขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ดู